สาธุขอให้ลูกมาไทยครั้งนี้ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเน้อลูกมาฮอดมาถึงลูกก็มีแต่สิ่งดีๆให้อ่าพระคุ้มครองลูกด้วยเถิดสาธุนี่โอ้โหธรรมชาติเนาะยังอยู่แถวแบบแคมป์วัดแบบนี้เลยเนาะนี่สวยๆคนอื่นก็มาถ่ายเนาะแบบนี้อ๋อเฮาจะเบิ่งบริเวณวัดเฮาต้องได้มาเบิ่งอยู่จุดนี้เนาะว่าวัดมันเป็นจั่งใดจั่งใดหั้นนะนี่ว่าเพิ่นก่อสร้างประมาณใดนี่จุดที่เฮาขึ้นมานี่ก็จะเป็นจุดนี้เนาะ
สบายด
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นุ่นกะอยู่ที่เชียงรายเนาะคือเก่าแล้วก็มื้อนี้กะเอื้อยเพิ่นกะพามาลิ้นเนาะ
ี แม่น แม่นมาลิ้นวัดร่องเสือเต้นอยู่จังหวัดเชียงรายเนาะทุกคน เป็นวัดสีฟ้าที่ว่าเป็นวัดที่ว่าโด่งดังอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเนาะทุกคนเนาะเข้าไปเบิ่งเนาะ
โดยก็มื้อนี้คือเอื้อยสิพาเพิ่นเข้าไปโละอยู่ในวัดนี้
ฮะ แม่น
เพราะว่าไปไปโละได้แล้วก็ไปกราบบูชาอยู่ภายในวัด
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างหลายแม่นบ่
แม่นแหละนักท่องเที่ยวหลายหลายหลายแฮง
อยู่ในวัด เพราะว่านุ่นมานี่ก็เป็นครั้งแรกของนุ่นก็บ่เคยมาแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ว่า
อืม
เออถ้ามาได้มาแล้วก็
ก็มาเที่ยวให้มาเบิ่งกันเนาะ
อยาก ให้มาเที่ยวบ่อนที่สำคัญสำคัญอยู่ในตัวจังหวัดเชียงรายเพื่อว่ามื้อหน้าเรามีโอกาสได้มาอีกหั้นนะแล้วเราก็สิรู้ว่าอ่าจากจุดนี้ไปจุดนี้มันจะมีบ่อนเที่ยวบ่อนใดแด่แต่ว่าอ่านุ่นก็บ่รู้เนาะนุ่นมาครั้งแรกเดี๋ยวสิให้เอื้อยเพิ่นเป็นคนแนะนำแล้วก็อธิบายในการมาเที่ยววัดแล้วก็อ่าในการเข้าไปเที่ยวชมอยู่ในวัดแล้วเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลายหลายเนาะ
แม่นปะได้เข้าไปเบิ่งเลยเนาะ
โอ้
เออวัดสีฟ้าแบบงามแฮงเนาะโอ้ยสวยสุดๆอันนี้ก็จะเป็นประตูโค้งเข้าวัดเนาะทุกคน จะเป็นรูปปั้น
โอ้จับดอกบัวเนาะ
แม่น
อ้อคนมาเที่ยวหลาย
คนมาเที่ยวหลายส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน จีนแล้วก็ต่างประเทศเนาะ
จีนแล้วก็ต่างประเทศนี่บ่อนนี้แหละเขาเจ้ามักถ่ายรูป
แม่นเป็นน้ำพุ
นี่ผู้ใดมาก็มาถ่ายรูปหม้องนี้เนาะ
จักหน่อยเราค่อยมาถ่ายรูปเนาะเออรูปนั้นก็งามน้ำพุ
อืม
น้องนุ่นได้มาจะเคือแล้วนะ
สาธุ ขอ โอ้
วันนี้ก็มีว่า จุดเด่นเนาะ เอกลักษณ์ก็แบบว่าสีฟ้า
คือเขาเก่งแฮงเนาะที่แบบเฮ็ดวัดแบบนี้ได้
ศิลปะแม่น
เขาเป็นคนมีศิลปะสุดๆเลย
ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านร่วม
โอ้เนาะเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เพิ่นประดับสีด้วยสีฟ้าเนาะที่เพิ่นใส่เป็นหลักเลยเนาะ
นี่นะ
อ๋อ
งาม วัดนี้นะ
คนก็มาเที่ยวหลายเนาะ
เป็นอ่า ทุกคนเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยวัดร่องขุ่นแบบว่าฮิวผู้เฮินมาสร้างวัดแห่งนี้นะ
โอ้
คือแบบว่างานศิลปะนี่แบบ บ่เป็นรองจากอาจารย์เนาะ วัดลูกศิษย์ก็ยังงามค่ะนี่จังได๋เฮาพาไปเบิ่งวัดอันนั้นวัดร่องขุ่น สวยอ่ะ
โอ้นี่เป็นบ่อนใหญ่
อืม เฮาเข้าไปเบิ่งในโบสถ์กันบ่ไปเฮ็ดบุญกันบ่ ไปเฮ็ดบุญแบบว่าเฮาเอาอ่า คล้ายๆว่าเอาเงิน ไปถวายนะแบบเพิ่นจะมีต้นกฐินให้เราไปเสียบเงินใส่นะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเลย
ขอเชิญคณะ
ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนู้น
ร่วมทำบุญปิดทอง
ไปถอดรองเท้าก่อน
การปิดทองลูกนิมิตเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าและเป็นการสืบต่ออายุ
นี่
เอาไว้นี่ก็
แต่แต่ละวัดอยู่ไทยก็คือ เพิ่นจะมีบ่อนที่แบบว่าเพิ่นอ่า เอาเกิบมาวางไว้อยู่นอกเลยเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปในวัดหรือว่าจะ อ่าไปบูชาพระเนาะเราก็จะปะเกิบอยู่นอกแบบนี้เลย
แม่น
ทางวัด
ถอดแล้วบ่ลูก
นี่ตอนนี้ก็คือเอื้อยเพิ่นก็สิพาเราเข้าไปในวัด
ย่างเข้าไปในเบิ่งในโบสถ์น่ะเข้าไปในโบสถ์
ในวัด
พระวิหารเขาจะเอิ้น ปะ คนหลายแฮงทุกคน
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญถวายข้าวสาร
นี่ลองเดินแบบนี้
ของติดเตียงและคนยาก
เข้านี่ก็ได้
เป็นตามกันที่
ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในโครงการศาสนสงเคราะห์วัดร่องเสือเต้น
อ๋อ คนหลายหลายคนหลายแฮงทุกคนเดี๋ยวเขาไป
ข้าวสาร
ทำบุญเนาะ
หนึ่ง ทำให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักจบสิ้น
ปกติ
สอง ช่วยเรื่องการเงินฝืดเคืองให้กลับมาคล่องตัว
นี่
ดอกไม้
ดอกไม้ไหว้พระ
ช่วยให้งานราบรื่นไม่ติดขัด
แม่นเอาดอกไม้ไหว้พระ
พบแต่ความสำเร็จ
ไปหาบูชาเอา
สมความปรารถนา สี่ ในยาม
ทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะมาแบบว่าบูชาเอาดอกไม้ไปไหว้พระเนาะทุกคน
เอ่อถ้าว่าเราเข้ามาในวัดนี้เราสามารถเข้ามาบูชาพระก็อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแบบ ตู้บริจาคเนาะเราสามารถใส่เท่าใดก็ได้แล้วแต่จิตศรัทธาของเราเนาะ
Please drink ยูชีสขาว
นี่ตัวนี้นุ่นเอาดอกไม้ธูปเทียนมาพิธีห้อยแล้วก็เราก็จะเข้าไปกราบบูชาปกติเนาะถ้าเรามาวัดเราก็ต้อง ได้มากราบบูชาปกติ อันนี้น่าจะไต่อยู่นอกนี่เลย
น่าจะใต้อยู่นี่เนี่ยเห็นปะน้องใต้อยู่ ใต้เหมือนน้องเฮ็ดเลย
ดวงชะตาแข็งแกร่ง ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญถวาย
ตอนนี้เนาะนุ่นก็ได้แบบกราบบูชาทางนอกเนาะเพราะว่าเพิ่นได้เอาให้เฮาไหว้ธูปเทียนก็จะเป็นอ่าบ่อนทางเข้าเลยแต่ว่าตอนนี้นุ่นเข้ามาภายในวัดแล้วเราก็ต้องได้เข้ามาสักการะบูชาเนาะ
แม่นมากราบไหว้กัน
แล้ว นะเนาะ
นะคะไปกราบไหว้กัน
มีวะ
เด้ ขอพรลง
อันนี้เราก็จะ เอ่อเสียบกฐินวะ
ตัก เสียบกระหินแมน แล้วแต่สถานีแบบจะใส่เท่าใดก็ได้
อ๋อ ใส่อะไรโอ้
เสียบเข้าในนี่ เสียบเขาจะเข้าแบบนี้ เสียบแล้วเขาก็มาปักอธิษฐานก่อนก็ได้เนี่ย ก็เสียบเนี่ยนุ่นได้แล้วเสียบ
แน่นอน
เอออธิษฐานก่อน อันนี้ แนะนำว่า อันนี้สมมติอ่ะ ถ้าว่าคนอยากอ่าร่วมทำบุญ แบบเมี่ยงก็เขาเจ้าเอิ้นว่าทำบุญอัน ถวายอ่าข้าวเปลือกข้าวสารเนาะข้าวสารก็ได้มาเฮ็ดบุญตรงนี้
ข้าวสาร วัดรองเสือเต็นท์
ถวายข้าวสาร
ข้าวสารที่เจ้าภาพถวายแล้วอันนี้เขาทำมาถวายแล้วอันนี้
<laughs> แม่น อันนี้ถวายหลอดไฟเนาะแบบจะให้เฮาชีวิตเฮาแบบสว่างไสวอย่างนะน้องนุ่น
อันนี้เขาเจ้าถวายแล้วติมีชื่อ
แม่นเขาเจ้าถวายแล้ว
โอ้ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบริเวณอ้อมข้างวัดอยู่ข้างนอกเนาะก็จะเป็นสีฟ้าล้วนแบบนี้เลยเนาะสีฟ้าแล้วก็
แม่น สีฟ้าล้วนสีว่า ผสมทอง
นั่นแหละ
สีทอง
ผสมสีทองแบบ งามแฮงเนาะบริเวณอ้อมข้างวัดก็คือคนจะมา สักการะบูชา แล้วก็มา ถวายสิ่งต่างๆมันก็หลายเนาะเพราะว่า
แม่น
มันเป็นวัดที่แบบ สวยงามและเพิ่นสร้างด้วยฝีมือที่มี
สีมือ
ศิลปะสุดๆเลยเนาะ
แม่น
นี่โอ้โฮธรรมชาติเนาะยังอยู่แถวแบบแคมป์วัดแบบนี้เลยเนาะ นี่สวยๆคนอื่นก็มาถ่ายเนาะแบบนี้ อ๋อ ธรรมชาติอยู่แคมป์วัดแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเวลาเรามาทำบุญเราก็สามารถมานั่งเล่น อ่าบริเวณอ้อมข้างวัดแบบนี้เนาะ โอ้ สวยมากเนาะพี่ดาว
แม่นงาม
งามสุดๆเลยอืม แบบนี้เลย
ที่นั่งก็แบบเก๋เลยเพิ่นเฮ็ดที่นั่งไว้นั่นน่ะ เก๋ดี <laughs> เดี๋ยวเรากินไอศกรีมกันทุกคน
อ๋อซื้อไอศกรีม
เอาไว้เลยวางไว้ Coconut water
เรารอซื้อไอศกรีมกัน
น้องนุ่นเอารสไหนน้องนุ่นหรือเอาตามเพื่อนจัดเลย
อ๋อเอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เจ้าสองที่เจ้า
ได้เลยค่ะ สองนะคะ
มีรสอะไรบ้างคะ
ทอดให้หน่อยกะทิกับมะม่วงผสมกันเลย
ขอขอเป็นกะทิค่ะหนูกะทิ
ผสมกันเลยเนาะ
ของนุ่นผสมอีกที่หนึ่งผสมอีกที่หนึ่งเอาแต่กะทิ
ถ้วยละเท่าไหร่คะ
ชุดละสี่สิบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อจ่าย
สี่สิบ
ไม่เดี๋ยวเอื้อจ่ายให้
ร้อย ร้อยซาว
ไม่ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจ่ายเอง
อย่าแย่งกันจ่ายจ้า
เอ้ย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
ยังคนมือ
อ่าของเราแล้วก็ของ
อันนี้อันนี้อันนี้ของนุ่น
ของน้องนุ่น
ไม่ล่ะเป็นของไอ้นางไอ้นางเอาอันไหน
เมน
คือกัน โอ้โหเหมือนกันเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอู้น่ากินจังเลยทุกคน
เราไปซอกซอกมันนางวนแก่นั่นบอก
อืม ไม่อยู่นี่กับอยู่นี่ก่อนบอแจนี่
อืมแก่นั่นพุ่น นี่ค่ะ
อืม
กินข้าวเหนียวอุ้ยตกเรียบร้อยอุ้ย มึงเขามานั่งทำในมุดข้าวเหนียวมะม่วง ครั้งแรกที่กินได้นี่ น้ำเหนียว มะพร้าว อืม น้ำมะพร้าว แซ่บแบบบ่หวานหลาย แต่ว่ากะแลมหวาน อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เขาใส่หมกถั่วมีงา อืมการตลาดเขาดีเนาะ มีงา มีหมกถั่วมีกะแลม มะพร้าว นี่พี่น้องหลังจากที่เอ่อ เอ้ยดาวเพิ่นกับเอ่อเอ้ยนางเนาะพาเฮาเข้าไปชมวัดแล้วก็เบิ่งบริเวณอ้อมข้างตอนนี้คือเฮาก็จะไป เบิ่งอ่า หอพระพิพิธภัณฑ์ของเพิ่นเนาะที่แบบอยู่ตึกนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิพาพี่น้องลองขึ้นเมือเนาะเส้นทางที่สิขึ้นเมือก็โอ้บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ เป็นแบบ เป็น พระแต่ว่าเป็น บ่แม่นหมูได้หมู หมูแต่ว่าโอ้ย บ่ใช่เว้าเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ ศิลปะที่แบบสวยงามสุดๆนี่แบบนี้เนาะ
อันนี้คือ
เฮาอันนี้หมาเป็นหมา
เหมือน อืม
หมา
หมา
หมาก็จับดอกบัวแบบนี้เบิ่งดูเขาแบบเฮ็ดเนาะ ก่อนที่แบบจะแล้วแบบนี้โอ้โฮแม่นธรรมดา สร้างขึ้นมา อ๋อเด้จุมนี้เนาะก็เพิ่นก็ แต่ละแต่ละองค์บ่ได้คือกันได เป็นเสือเป็นไสไป
งูโอ้มีงูมี
โอ้นี่นาค นี่งูกับนาค อันนี้งัว นี่ตัวหยังฮู้นี่มีแขวด้วย โอ้ ก่อนที่เราจะเดินเข้าข้างในเราต้องได้ ถอดเกิบก่อน นี่ <laughs> จะเข้ามาดู อ๋อเขาต้อง นี่โอ้โฮสวยงามมากเลยอะ ค่าบำรุงรักษาสถานที่ อืม โอ้
ดู
นี่เราจะเบิ่งบริเวณวัดเราต้องได้มาเบิ่งอยู่จุดนี้เนาะ ว่าวัดมันเป็นจั่งใดจั่งใดหั้นนะนี่ ว่าเพิ่นก่อสร้างประมาณใดนี่ จุดที่เราขึ้นมานี่ก็จะเป็นจุดนี้เนาะ นี่บริเวณนี้เลย อันนี้เป็นภาพจำลองเนาะนี่ จำลองนี่ วัดก็จะเป็น
ภาพ จำลองของวัด
นี่เลย นั่นแหละโอ้ทางหน้านี่ขนาดเพิ่นจำลองก็ยังคือเลย
อืม แม่นอ๋องามเลย
เนาะ นี่บริเวณจอดรถจอดหยังเพิ่นก็เฮ็ดโอ้ยภาพจำลองคือเลย
ภาพจำลอง
คืออยู่วัดนี่เลย
เป๊ะ
ขนาดประตูเลื่อนก็ยังคือนี่ อยู่ทางหน้านี่ เดี๋ยวตอนนี้คือนุ่นก็สิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะเพราะว่านุ่นกับเอ้ยนางก็เอ้ยนางมาครั้งแรกบ่นี่
นี่ แม่นละมาครั้งแรกกัน
ครั้งแรกแต่ว่าเอ้ยนางเพิ่นอยู่อั่นเชียงรายดุนแล้ว
อยู่แม่น มาอยู่นี่โดนแล้วมาทางนี้ก่อนบ่
เราสิไปทางใดก่อน นี่ก่อนบ่
ได้มาได้
อ๋อ สวยมากเลย
โอ้
นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระเจ้าที่เก่าแก่สาธุสาโอ้นี่
งามแฮง อันนี้
ดิพระเพิ่นจะใส่คำเนาะ
เป็น ใส่คำใส่อิหยังเนาะ
ก้อนคำอยู่ลุ่มนี่
อืมมันจะเอาไว้
เข้ามารู้สึกเย็นเลย โอ้คือพระแต่ก่อนเดี๋ยวเบิ่งเด้สาธุขอให้ลูกมาไทยครั้งนี้ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเน้อลูกมาฮอดมาถึงลูกก็มีแต่สิ่งดีๆให้อ่าพระคุ้มครองลูกด้วยเถิดสาธุพระเก่าแก่เนาะอืม
แม่นพระแต่สมัย
สมัยก่อนเนี่ย
อืม
เบิ่งจากการขัดสีเนาะพระเก่าแก่เพิ่นเอามาไว้อยู่อั่นหอพิพิธภัณฑ์โอ้แม่นแต่สิ่งที่แบบเก่าแก่เพิ่นอนุรักษ์ปะไว้เดะนี่เด้
เนาะอันนี้เป็นเป็นโอ่งหยัง
โอ้ยนุ่นตกใจอันนั้นสุดเลยนะ
อ๋อตื่นตื่นมา
ตกใจ
เสือกเป็นอันนั้นแต่สมัย
แต่ก่อนเนาะ
โบราณ สมัยแต่ก่อนเพิ่น
เพิ่นบ่ให้จับเด้อันนี้
เพิ่นบ่ให้จับเพิ่นบ่ให้อันนั้นเนาะ
อือ อันนี้คือสิเป็นเครื่องโม่อันแม่นหยังเกาะเขามามาเฮ็ดข้าวฟืนเฮ็ดอันแม่นหยังเกาะ
ไม่ แม่นแม่น
เฮ็ดอันขนมเส้นนั่นน่ะเขาโม่แต่ก่อนนี่
มีสร้าง
โอ้ยโอ้เมื่อกี้ก็คือเราเข้ามาก็เรามาตกใจรูปภาพแบบนี้เนาะ
แม่
แบบรูปปั้นนั่นน่ะตกใจเอาแท้ว่าสวัสดีค่ะ โอ้เข้ามา
อันนี้มันจะเป็น
เข้ามาลึกมา
โอ้
โอ้ เศรษฐีแล้วเนี่ย เฮ้ย เขามีอันกอกยาได้ได้นี่อันนี้กอกยาแต่ก่อนนี่นี่
คันอยู่บ้านเราบ่แม่นเขาเอิ้นกอกเหียดบ่แม่นบ่
อืมประมาณนั้นแหละอันเขาแต่ก่อนเขาบ่มีกอกยานั่นเขาเอาไม้
แม่นเขาเอาอันนั้นมาพันไว้
พัน โอ้ ส่วนหลายก็แม่นสิ่งแบบ อันนี้นะแตะยังบ่ได้นะเขามาวางแบบว่าให้เรามาเที่ยวชมซื่อๆเอาแล้ว
ตื่น ตื่นดิ
ไม่อยากเขาเห็นรูปปั้นแล้วตกใจตลอดเนี่ย
อันนี้แม่นอัน
เขาก็บ่เคยมาจักเทื่อแล้วก็เอ้ยนางมาเป็นเทื่อแรก
เทื่อแรก
เทื่อแรกแต่ว่าเพิ่น
แต่ว่ามาอยู่นี่โดนแล้ว
มาอยู่อั่นเชียงรายนี่โดนแล้วหั้นน่ะเพิ่นก็บ่เคยมาแล้วก็อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าพามาลิ้นอยู่นี่นุ่นก็รู้สึกว่าดีอกดีใจหลายเพราะว่านุ่นก็บ่เคยได้มาหั้นน่ะได้มาครั้งนี้ก็คือสิจดจำเนาะจักเขาสิมาอีก อีกปีใดก็ยังบ่ฮู้
อีกปีใด
<laughs> เนาะถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับ ตากล้องแล้วก็เอ้ยนางแล้วก็เอ้ยดาวตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ดาว